ถ้าถึง หนึ่งร้อย คนติดตามใน YouTube นะครับ ผมจะแจก ไอ ดี นี้นะ แล้วก็อีก หนึ่ง ไอ ดี กด cancel แล้วก็รีบกดปุ๊บ นี่ครับ สูตรคืออย่างนี้
It's Drogba! Oh, that is a... Ja, das kann man mal so machen. Der kommt lang. Gewaltiger Satz. That's lovely skill. Now the finish! Dennis Bergkamp!
ก็สวัสดีครับผมโชนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะฮะ มีแพ็ค Epic อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็หลังจากที่คลิปก่อนผมเคยบอกว่า เอ่อ ผมจะมาลองสูตรที่ผมบอกหลายๆคลิปว่าแบบมันดี สูตรนี้แบบเปิดแล้วออก เปิดแล้วออกอะไรแบบเนี้ย ก็แบบจะมาลองดูนะครับ ซึ่ง Epic วันนี้นะ ก็จะเป็นตัวของ เอ่อ ดิดิเย่ ด็อกบาครับผม แล้วก็ฟองริเบรี่ครับ แล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์ครับ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดของตัวที่มาในอาทิตย์นี้หน่อยแล้วกันนะฮะ ว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ คนแรกเลยด็อกบาโอ้โหเท่มาก ผมชอบการ์ดแบบนี้มากเลยนะ <coughs> ก็เป็นสไตล์ poacher ครับ ก็เน้นที่เกมบุก แล้วก็ finishing แล้วก็ heading โอ้โห heading แปดเก้า ยังไม่ได้อัพนะเนี่ย ว้าว แล้วก็ โอ้โห จัมสุดครับ โมงโหดยิงคม แล้วก็ริเบรี่ครับ ตัวนี้เนี่ยผมไปดู skill มาแล้วแบบว่าพลิ้วมากครับ ครองบอลคือแบบติดเท้าดีมาก แล้วก็ลูกปั่น ปั่นแบบโค้งๆ เท้าขวาโค้งๆแบบเนี้ย แล้วก็เป็นสไตล์ อ่า winger ครับ Pacific Winger แล้วก็ speed ผมรู้สึกว่า speed ก็ไม่ค่อยเร็วนะ เร็วแค่ speed ต้นนะครับ speed ต้นนี่คือเร็ว เร็วมาก โอเค ต่อไปเป็น <coughs> เดนิสเบิร์กแคมป์ครับผม มาในสไตล์ Hole Player ซึ่ง โอ้ Hole Player เลยเหรอ ร่างก่อนเป็น Creative Playmaker นะครับ ก็ร่างนี้มาในสไตล์ Hole Player นะ ก็โอ้โห Kicking Power นี่ แปดสิบ นี่ยังไม่ได้อัพนะเนี่ย แต่ว่า speed speed ค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าก็แบบ ก็เป็น Hole Player เป็นกองกลางนะครับ แบบสายสอดเข้าไปยิงอะไรแบบนี้ แล้วก็มีตัวของ เอ่อ ที่น่าสนใจก็มี เอ่อ รูเบน ดิอาสครับ จากลิเวอร์พูลครับ เป็น winger อีกแล้ว ตอนนี้ก็แน่นอนครับ speed ครับ จัดจ้านในย่านนี้แน่นอน ก็โอเค อันนี้ก็เป็น เอ่อ ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี หลักผมเปิดไปแล้วนะ ไม่ออก สูตรเดียวกันเลยไม่ออกนะครับ ก็ไป ถ้ามันออกมันก็ออกจริงไหมล่ะ นี่มันไม่ออก โอ้ เลิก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 โอ้ย ไม่มา ก็เลยอ่าได้มาเปิด ไอ ดี นี้แทนนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ไอ ดี นี้จะออกไหม แต่ว่า ไอ ดี หลักเปิดไปแล้ว สาม ทีไม่ออกสักครั้งเลยครับ ก็มันไม่มีแจกฟรีนะ ผมเลยได้ใช้ทองเปิด เพราะว่าผมอยากได้มากนะครับ <coughs> ก็เลยต้องใช้ทองเปิดนะ ก็ ไอ ดี นี้นะครับ เออลืมบอกไปนะ ไอ ดี นี้ เนี่ย ไอ ดี นี้ ถ้าเกิดว่าถึง หนึ่งร้อย คนติดตามใน ไอ ดี เอ้ย ใน YouTube ผม หรือลิ้นพัน ถ้าถึง หนึ่งร้อย คนติดตามใน YouTube นะครับ ผมจะแจก ไอ ดี นี้นะ แล้วก็อีก หนึ่ง ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่ <coughs> ก็จะแจก สอง ไอ ดี นี้นะครับ ก็จะถึงคนติดตามถึง หนึ่งร้อย คนนะ ก็หลังจากที่คลิปก่อนนะครับ คนดูเยอะมาก สองพันห้าร้อย แบบอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็คนติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ อย่าลืมนะ ถึง หนึ่งร้อย คนติดตามครับ แจก ไอ ดี นี้นะ แล้วก็อีกหนึ่ง ไอ ดี ครับผม เอาโอเค เดี๋ยวเรามาลองสูตรกันเลยครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ซึ่งลองมาหลาย ไอ ดี แล้ววันนี้ก็ไม่ออกเลยนะ โอเค ก็ไม่แนะนำให้เปิดถ้าใครทองไม่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรกันเลย อย่างแรกนะครับ สูตรที่ผมแบบ <coughs> อย่างแรกนะครับ สูตรที่ผมใช้นะครับก็คือ อ่า กดมาที่กล่องจดหมายครับผม นี่ฮะ ต้องรับของก่อนด้วยนะ สูตรนี้นะ <laughs> ต้องรับของก่อนด้วย แล้วก็กดมาที่กล่องจดหมายครับ กดออก ปึ๊บ โอเค ทำตามได้เลยนะ สูตรนี้ กดมาที่สุ่มตัวครับ ไม่การันตีว่าจะออก แต่ว่าอย่างน้อยก็แบบ ก็ดีกว่าสุ่มๆไปอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่แบบทองน้อยนะ โอเค ก็เข้ามาที่ เอ่อ ดูตัวครับผม ดูตัวนะ ก็ดูว่าแบบค่าพลังเป็นไงนะครับ เลื่อนแบบนี้เลย เอาให้สุด <coughs> โอ้ย เอาให้สุดนะ อุ้ย ตัวนี้มี Double Touch Flip Flap ด้วย แต่ว่าไม่มี Sole Control โอเค ไปเพิ่มได้นะ ใครที่สุ่มได้นะครับ ก็เบอร์แคม ก็เลื่อนดูอย่างนี้นะ โอเค จากนั้นเนี่ยเรากดออกครับ <coughs> กดออกแล้วก็กดที่ หนึ่งร้อย ครับ กด cancel แล้วก็รีบกดปึ๊บ นี่ครับ สูตรคืออย่างนี้ แต่ว่าไม่ออกครับ <laughs> ทำเพื่ออะไรเนี่ย ก็ใช้สูตรนี้จริงๆนะ ไอ ดี หลักผมอะใช้สูตรนี้จริงๆแล้วมันออกติดๆกันเลย แต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะออกอีกเมื่อไหร่ อาจจะฟุก มันอาจจะแบบไม่เกี่ยวกับสูตรหรือว่าเกี่ยว แต่ว่าก็ไม่ออกนะ ก็ใครที่ เอ่อ ลองก็สามารถลองได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะออกนะครับ แต่ว่าก็ ก็แบบเป็นที่พึ่งในใจเราว่าแบบเอออย่างน้อยเราก็มีสูตรในการสุ่มอะไรแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สุ่มไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย ทอง เก้าร้อย ทองในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ได้ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนสุ่มได้เลยนะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปก่อนนะครับ ที่แบบ คนดูเยอะมาก แบบ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย อะไรแบบนี้ คือแบบ เยอะมากเลยนะสำหรับผมอะเยอะเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คนติดตามขึ้นมาแบบว่า จาก สิบหก คนอะขึ้นมา สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ คนนะครับ คือแบบโอ้โหเป็นก้าวแรกที่สุดยอดมาก ก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย